สวัสดีครับพบกับผมพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ ใน EP ของลายเซ็นในคลิปนี้ ผมตั้งประเด็นเรื่องของ พรจากหลวงพ่อจรัญ แห่งวัด อัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี และยังมีการส่งมอบลายเซ็นให้กับเพื่อน3ท่านด้วยกัน และมีท่านหนึ่งได้ส่งลายเซ็นมาให้กับผม ได้ลองปรับเปลี่ยนดู นะครับ3ท่านผมขออ่านชื่อไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามนะครับ ท่านแรกคือคุณ ณัฐวรรณนะครับ ท่านที่สองคุณ สุภวิทย์ และท่านที่สามคุณ กัญญาภัค นะครับ ทั้งสามท่านเดี๋ยวรอ การส่งมอบลายเซ็นนะครับ แล้วลองไปตัดสินใจดู ว่าท่าน ชอบหรือไม่ชอบอย่างไร นะครับ ก็ขอมาเริ่มต้น ในรายละเอียดประเด็นของคำกล่าวหรือพรของหลวงพ่อจรัญ แห่งวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับประมาณ100กิโลเศษๆนะครับ ก็เป็นจังหวัด ขนาดไม่ใหญ่นักแล้วครับ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะครับ หลวงพ่อจรัญเอง ท่านเป็น พระที่เป็นพระ ปฏิบัติดี และมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ หลายท่านคงอาจจะเคยไป ได้ไปทำสมาธิ หรือไป ทำกิจกรรมที่วัด นะครับในช่วงที่ หลวงพ่อ ยังมีชีวิตอยู่ คำกล่าวของหลวงพ่อนั้นทำให้ผม อยากมานำมาเรียนให้กับเพื่อนๆได้รับทราบ เพื่อประกอบในเรื่องของลายเซ็นว่า ท่านได้กล่าวไว้ว่า เกิดเป็นคนเนี่ย ควรจะมีสามสิ่ง สามสิ่งที่ว่านี้ คืออะไรครับ สามสิ่งก็คือ ใจต้องดี วาจาต้องดี และ ทำดี หรือทำแต่ความดี ทำแต่สิ่งดีๆ โดยสรุปก็คือ3สิ่งเรื่องของใจ เรื่องของการพูด เรื่องของการกระทำ เป็นสิ่งที่หลวงพ่อ ได้ให้เอาไว้ และท่านยัง พูดช่วงท้ายว่า พรอันนี้ขอให้นำไปปฏิบัติ แต่ไม่ใช่การมาวัด เพื่อจะมาขอพร ให้เกิดปาฏิหาริย์อะไรทำนองนี้แหละครับ ดังนั้น ท่านอยากให้ คำกล่าวนั้น ไปสู่กับ สาธุชน ทุกท่านว่า ควรนำ3สิ่งนี้ ไปปฏิบัติ ท่านจึงกล่าวว่าถ้าเกิดเป็นคน ควรจะมี3สิ่งนี้ ใจดี พูดวาจาดี ทำแต่สิ่งดีๆ ใจดีเป็นยังไงล่ะครับ ใจดีก็คงต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์ จิตใจที่ไม่มี ความโลภโกรธหลง เข้าไปอยู่ในใจ ดังนั้นคนที่มีจิตใจดีงาม หน้าตาจะเบิกบาน ไม่เหมือนคนที่อาจจะอมทุกข์อะไรทำนองนี้แหละครับ งั้นถ้าเขามีจิตใจดีเขาจะมีการมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และถ้ามีจิตใจดีแล้วมันก็จะสะท้อนออกมาเป็นผลเกี่ยวกับคำพูดคำจา วาจาจะไพเราะ พูดดี พูดดีก็น่าจะเป็นเรื่องของการพูดในเชิงสร้างสรรค์ หรือการพูดในเชิงบวก ผมเคยได้นำเรื่องของการพูดมาเกริ่นกับเพื่อนๆสมาชิกไว้หลายโอกาสด้วยกัน ดังนั้นการพูดดีวาจาไพเราะ พูดแล้วจะทำให้ ผู้ฟังเอง รู้สึกดีกับเราไปด้วย รู้สึกเป็นมิตร รู้สึกเกิดความผูกพันเป็นกัลยาณมิตร ที่ดีต่อกัน และการพูดดีนะครับ มันก็จะส่งผลให้กับเจ้าตัว สามารถที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรค หรือแก้ไขปัญหา ตลอดจนได้รับความเมตตา จากผู้ใหญ่ และอีกคำหนึ่งก็คือการกระทำ คือทำแต่สิ่งดีๆแล้วครับ มีศีลมีธรรม อย่างน้อยก็ต้องมีศีลห้า เป็นตัวหลัก ในการดำรงชีวิต สิ่งนี้เองครับที่ผมได้ ฟังหรือดูบทความของหลวงพ่อแล้ว ก็เลยอยากมาเล่าสู่กันฟัง ให้กับเพื่อนๆสมาชิก ได้รับทราบ หรือไว้ถ่ายทอด เผยแพร่ ให้กับ เพื่อนๆหรือผู้อื่นนะครับที่เขาสนใจ ในเรื่องการ ใช้ชีวิต ดังนั้นสิ่งที่หลวงพ่อกล่าวนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องปาฏิหาริย์แต่เป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคน ได้เข้าใจถึงหลักปฏิบัติ ในการดำรงชีวิต หรือความเป็นมนุษย์เนี่ยแหละครับ ท่านจะเห็นแล้วครับว่าการใช้ชีวิตประจำวัน ในโลกปัจจุบันของเราเนี่ย พอบอกว่าใจดี หลายคนตอนนี้ไปเจอภาวะ ของความเครียด พอใจมันไม่ดี ความโกรธ ความโลภ ความหลง มันก็เลยทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยของโลกเราเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นได้การเดินทาง อยู่ในชุมชนหรืออยู่บ้านใกล้เรือนเคียง บางครั้งก็เกิดการหัวร้อนขึ้น อย่างที่เราเห็นอยู่ในสื่อ ของโทรทัศน์ บางทีไม่ได้ รถไม่ได้เฉี่ยวชนหรอกครับ มีอาการเหมือนกับ การขับรถเบียดกันแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุณขับแบบนี้ แค่นี้ก็หัวร้อนกันครับ ต้องเอารถไล่หลังกันจี้กันปาดหน้ากันจนเป็นเรื่องเป็นราว ถึงแก่ชีวิตก็มี อย่างน้อยๆก็ทรัพย์สินเสียหายแล้วครับ งั้นเรื่องของจิตใจ มันจะรวมถึงการควบคุมอารมณ์ พอจิตใจเราดีเราจะนิ่ง เราจะพูดแต่สิ่งดีๆ จิตใจมันจะเบ่งบานออกมาให้เห็นทางสีหน้าด้วยล่ะครับ งั้นคนที่จิตใจไม่ดีมันก็จะฟ้องด้วยสีหน้า งั้นพอจิตใจดีแล้ว คำพูดดีแล้ว มันก็ส่งผลเรื่องของการกระทำออกมาด้วยล่ะครับ พอเราควบคุมใจได้ เรารู้สึก การพูดกันจา เป็นสิ่งที่มีประโยชน์เป็นสิ่งที่ไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเสียหาย อย่างนี้แหละครับ สังคมต้องการ ถ้าโลกใบนี้ถามว่าน่าอยู่ก็คงต้องมีความเป็นมนุษย์ความเป็นคนอย่างที่หลวงพ่อจรัญ แห่งวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีได้กล่าวไว้อย่างนี้แหละครับ ก็คงขออนุญาตมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ บางท่านเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่แล้วอาจจะมีข้อมูลมากกว่านี้นะครับผมเองก็จะหยิบบางช่วงบางตอน มาเล่า เพื่อจะมา ทักทายให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นการมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ลองนำไปใช้สำหรับ ในชีวิตสังคมแบบนี้ครับ หรือเพื่อนๆใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดู ช่อง YouTube พจน์ลายเซ็น ก็ลองไปวิเคราะห์ และไปนำไปใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันดู นะครับมันก็จะทำให้สังคมชุมชนน่าอยู่แล้วครับ มีมิตรไมตรีมีกัลยาณมิตร มีการดูแลเอื้อเฟื้อช่วยเหลือ งั้นการทำดี มันก็จะส่งผลดีต่อเจ้าตัวเองและสังคมล่ะครับ ครับมาที่เรื่องของลายเซ็น วันนี้เพื่อนขอมา3ท่านด้วยกันนะครับ ท่านแรก คุณณัฐวรรณ คุณณัฐวรรณมี นอนเนนนะครับแล้วก็ถอฐานผมเลยเปลี่ยน รูปแบบให้มีเส้นใต้ไปด้วยนะครับนอนเนนก็ให้ ชัดเจนไว้นะครับ แล้วก็จะ พยายามจะเขียนให้มีนัยยะ ของตัวอักษรให้ครบถ้วน นะครับลองแคปหน้าจอนะครับ แล้วลองฝึกเซ็นหลายๆรอบครับไม่ต้องใจร้อนครับค่อยๆฝึกก่อนแล้วถึงนำไปใช้ ถ้าไม่ชอบ ผมจำอยู่ตลอดนะครับ ถ้าไม่ชอบห้ามใช้เพราะใช้ไปแล้วท่านจะรู้สึกไม่ดี นะครับ และอีกประเด็นหนึ่ง บางท่านมีลายเซ็นเดิมอยู่แล้วล่ะครับ อยากได้ลายเซ็นใหม่ผมจัดให้ แต่ถ้าชีวิตเราดีอยู่แล้วก็แนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนครับ นอกจากชีวิตจะรู้สึกไม่ดีไม่สบายใจลองปรับเปลี่ยนดู การปรับเปลี่ยนลายเซ็นชีวิตก็เปลี่ยนได้ และเราไม่ต้องลงทุนไม่ต้องไปซื้อไปหาหรอกครับ ท่านก็ออกแบบเองได้ ผมเพียงแต่ มีข้อชี้แนะ ให้ท่านเป็นแนวทาง ไว้เท่านั้นเอง นะครับงั้นลองไป ฝึกฝนดูนะครับ ครับท่านที่สอง เนี่ยคุณ สุภวิทย์เนี่ยเขา ส่งตัวอย่างลายเซ็นมาให้ผมดู อันนี้เป็นลายเซ็นเดิม ของคุณสุภวิทย์นะครับ จริงๆแล้วโดยรวม ฟอร์มเดิมใช้ได้ครับ ผมเข้าใจว่าสระอุกับเส้นใต้เนี่ยมันคงจะไปชนกันแล้วเป็นมุมแหลมขึ้นมาเท่านั้นเอง ถ้าจะปรับอันเดิมนี้ ก็เพียงแต่ว่าสระอุนิดเดียวครับแล้วก็ไม่ต้องให้เส้นมันไปตัดเป็นมุมแหลมเท่านั้นเอง นะครับแต่ผมออกแบบไว้ให้คุณสุภวิทย์ไว้ด้วย โดยผมตัดสระอุออก นะครับใช้เส้นใต้อย่างเดียวเลย นะครับ แล้วก็รูปแบบ คุณสุภวิทย์ลองไปฝึกดูนะครับการเขียน ตัวอันใหม่นะครับอันใหม่ผมจะลากจากเส้น ด้านบนลงมา แล้วถึงไหลไปเดี๋ยวดูตัวอย่างของอันใหม่นะครับแต่อันนี้ ถ้าคุณสุภวิทย์เอง มีชีวิตประจำวันหรือการใช้ชีวิต ได้ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยน นะครับแบบใหม่ก็ลองเอาไว้ตัดสินใจดู นะครับงั้นโดยรวม เรื่องสระกับเส้นใต้มันชนกัน และ การเขียนเนี่ย ถึงจะมีเลข8แต่เวลาเขียนมันเขียนแบบหงาย แบบหงายน่าจะมีอุปสรรคเยอะเพราะมันจะเป็นหลุมเป็นช่วงๆมันจะไม่ถุงไม่ใช่เป็นถุงเงินโดยความหมายนัยยะของมัน ถุงเงินมันจะอยู่ด้านท้ายหรือเป็นเลข8ก็คือการเงิน ผมจึงปรับเปลี่ยน ตัวสอสลาไม่มีสระอุ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคว่ำ นะครับแล้วก็ใช้เลข8ปิดท้ายเหมือนอันเดิม นะครับ อันนี้เป็นอันใหม่ที่ผมฝาก ให้คุณสุภวิทย์ลอง ไปตัดสินใจดู เราจะใช้เส้นจากข้างบน แล้วย้อนขึ้น แล้วคว่ำ แล้วก็เป็นเลข8ปิดท้ายใช้เส้นใต้ นะครับแล้วก็มีจุด สิ้นสุด ลองแคปหน้าจอแล้วลองตัดสินใจดู นะครับ เพียงแต่ผมทักว่า แบบหงาย น่าจะมีอุปสรรค แบบคว่ำจะปรับตัวได้ดีแล้ววันนี้ผมก็ปล่อย คลิป short เป็นคลิปสั้นๆแล้วครับ แบบหงายแบบคว่ำ ได้ปล่อยลงคลิปไปด้วยนะครับในของวันนี้นะครับงั้นคุณสุภวิทย์ลองแคปหน้าจอนี้ไว้นะครับแล้วลองไปฝึกฝนดู นะครับ ครับท่านสุดท้ายคือท่านที่3นะครับคุณ กัญญาภัค คุณกัญญาภัคเนี่ย ผมออกแบบไว้คือ เขาเป็นเดือนเกิดคือเดือน เมษา ก็จะมีมุมแหลมคือปากตรงกอไก่นะครับแล้วก็โค้ง แล้วก็ไหลไป ช่วงที่ขึ้นมาเนี่ยอยากให้หยุด เพื่อจะเซ็นคำว่าพัก อย่าลากต่อเลยครับ ตรงนี้ มันจะทำให้คุณ กัญญาภัคนั้นเกิด สมาธิ กับตัวตนของเขาเอง ยิ่งเป็นคนค้าขาย จะต้องคิด และจะต้องตรึกตรอง ในการทำงานในการลงทุน หรือการที่จะสื่อสารกับลูกค้านะครับงั้นคุณ กัญญาภัค ลองแคปหน้าจอนี้นะครับ แล้วลองฝึกฝนดู นะครับลองเขียนจากช้าๆดูก่อนครับ นะครับแล้ว กอไก่จะเป็นตัวหลัก ที่ทำให้ ตัวคุณ กัญญาภัคเองนั้นโดดเด่น แล้วก็สามารถที่จะ ปรับตัวได้ดีแล้วก็โชคดีของการ ค้าการขายด้วย นะครับลองแคปหน้าจอไว้นะครับ ครับก็คงครบทั้ง3ท่านแล้วครับที่ผมส่งมอบลายเซ็นให้กับในคลิปนี้นะครับ ขอสรุป ประเด็น ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า คำกล่าวของหลวงพ่อจรัญแห่งวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี ท่านได้กล่าวไว้สั้นๆล่ะครับว่า เกิดเป็นคน ต้องมี3สิ่ง ก็คือใจดี พูดจาดี ทำแต่สิ่งดีๆ อย่างนี้แหละครับเราจะได้พบแต่ สิ่งดีๆในชีวิตแหละครับ ท่านก็พูดในทำนอง คำกล่าวในบทความว่า ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาวัดเพื่อจะมาขอสิ่งที่เกิดปาฏิหาริย์ แต่สิ่งที่จะให้เกิดผลดีต่อตัวเรานั้นคือการกระทำครับ จิตใจ การพูด และการลงมือทำ ทำแต่สิ่งที่เป็นสิ่งดีๆ กับตัวเราและสังคมล่ะครับ พบกับผมได้ใหม่นะครับ พจน์ลายเซ็น ชีวิตดีดี ลายเซ็นต้องดีครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อชมคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ครับ พจน์ลายเซ็นชีวิตที่ดีลายเซ็นต้องดีครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับสวัสดีครับ